ในคลิปนี้ผมได้จัดรวม mod horror ที่รวมตั้งแต่ mod ใหม่ยัน mod เก่า ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันเล่นผมทุกทางฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิทยาหรือว่ามาเป็นตัวเลย แน่นอนครับว่าผมเนี่ยจะต้องเอาตัวรอดและที่สำคัญเนี่ยผมจะต้องมาแก้ไขปริศนาที่มันได้ทิ้งให้ผมครับโดยก่อนที่จะเริ่มคลิปกันก็ฝากกดไลค์ให้ผมทีนะ ใครกดขอให้หน้าตาดีนะครับนะ ขอให้หน้าตาดีเอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะโอ โอเคเอ้ย เอ่อ ผมเริ่มมาแล้วแบบมันไม่มีปุ่มให้กดออกนี่มันปกติไหมฮะเอาล่ะในที่สุดเราก็ลงมาสู่ในโลกอะไรไม่รู้แล้วทำไมมันดูกระตุกกระตุกจังเลยว่าไงครับน้องๆครับวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft นะซึ่งต้องบอกเลยว่าผมลอง mod ผีไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าผมอยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยนะจริงๆอ่ะผมพยายามที่จะแบบไปหา mod มันลงแล้วก็พูดตรงๆว่าหาไม่เจอไม่รู้จะเล่น mod อะไรก็เลยแบบในช่วงแบบ สี่ห้า วันที่ผ่านมานี้ก็เล่นไปแล้วหนึ่งถึงสองคลิปแต่ปรากฏว่ามัน อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ใสใสจังเลย ปรากฏว่ามันแบบเล่นแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ผลนะก็เลยแบบ มันมันไม่ work อะรู้สึกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ตัดลงนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ติด Roblox อยู่นะครับติด Roblox เพราะว่า Roblox ช่วงนี้กระแสค่อนข้างที่จะดีเลยชาวบ้าน ทำไมบ้านพวกเองมันไม่มีอะไรเลยวะอ่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมได้ลง mod ใหม่ๆเข้ามาในนี้ด้วยนะครับนะต้องบอกเลยว่า mod พวกนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากถ้าหากว่าผมโดนหลอกเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะอ๋อ <laughs> ผมไม่อยากโดนหลอกเท่าไหร่นะ uh, by the way this mod will get more and more destructive over time ก็คือโลกของผมมันจะโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆยิ่งผมอยู่นานเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ mod อะไรนะอันนี้มันปกติไหมเนี่ยอันนี้มันปกติไหม ตีไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยไม้กางเขนโอ้ไม่นะแต่ก็ช่างมันไปครับเอาล่ะวันนี้ก็หวังว่าบรรยากาศเดี๋ยวมันจะไม่น่ากลัวนะนี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับแล้วแต่ถ้าบรรยากาศมันน่ากลัวก็อืมนั่นแหละนะ เราอยู่ในพื้นที่หิมะด้วยก็ไม่น่าจะอันตรายนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะอ่าไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกวันนี้ไม่เอาเสียงเข้มหรอก <laughs> วันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยนะแต่อย่างแรกเนี่ยสิ่งในไหมครับคือเราต้องหาไม้กันไม่ใช่เหรอวะแล้วผมแบบมาโอ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ผมรู้แล้วมันคืออะไรนะครับนะมันน่าจะเป็นไอ้สตีฟที่มันแบบมันมันบ้านิดหน่อยเนาะสตีฟที่มันบ้าเมื่อกี้มาเดี๋ยววันนี้เราจะทุบไม้แล้วก็โอ้โหขอไม้แบบเยอะๆเลยได้ไหมแต่พวกแต่ช่วงนี้เนี่ยผมน่าจะแบบไม่ค่อยได้ไลฟ์ในช่อง Minecraft อ่ะจริงๆกำลังหาเซิร์ฟ roleplay อยู่หรือว่าจะหาไลฟ์ mod ผีวันอะไรดีอะวันวันเสาร์อ่ะเนี่ยไม่ได้วันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์ล็อกไว้ให้กับอ่าช่อง Roblox ละวันจันทร์ถึงวันวันศุกร์หรือมั้งนะเดี๋ยวขอไปคิดทบทวนก่อนก็หวังว่าเราจะได้เซิร์ฟ roleplay สนุกสนุกสักเซิร์ฟหนึ่งไปเล่นด้วยกันหรืออาจจะเล่น mod ผีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้อ๋อเอามานี่เลยพวกของอะไรเนี่ยถ้าหากว่าผมเริ่มช้าเกินไปเนี่ยน้องๆก็จะแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่เล่นอ่อนจังเลยครับพี่อารันพี่อารันเล่นอ่อนจังเลยพี่ขอโทษครับอ่ะอ่ะอ่ะไม่เห็นจะมีกดอะไรได้เลยเอ้ยไอ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปหาไม้แล้วก็เหมือนว่าข้างบนนั่นแหละจะมีแบบเหมือนกองไฟอะไรสักอย่างอยู่ข้างบนนะเห็นควันนั้นไหมเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันดีกว่านะครับน้องๆไปกันเลยดีกว่าซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าอยากได้เหล็กเนี่ยเราก็ตีโกเลมได้นะครับแต่ไปก่อนแล้วกันโอ้ยขอโทษนะเผลอกดคลิกโดนเฉยๆนะ อี พี นี้เราไม่ได้หวังอะไรมากนะครับนะหวังว่าเราจะได้สัก full set เหล็กแล้วก็มีบ้านมีบ้านหนึ่งหลังอันนั้นคือสิ่งที่ผมวางไว้แล้วกันเนาะแต่รู้สึกว่า mod ในนี้มันมีหลายๆ mod ที่แบบผมเคยเจอแล้วแล้วก็อ่าเป็น mod ที่ได้รับการอัปเดตที่ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนรวมไปถึง mod ใหม่ๆที่แบบผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะก็เลยจะทำให้ผมแบบอืม จะโดนหลอกอย่างแน่นอนนะพี่อรันก็จะกลัวกลัวสุดๆไปเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ไม่ค่อยกลัวผีใน Minecraft หรอกยกเว้นบาง mod นะบาง mod ก็กลัวแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าผมไปเล่นเกมผีอื่นๆหรือเกมผี Roblox แล้วผมกลัวล่ะอืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เจอเหล็กด้วยเอาเอานี่มาอยู่ตรงนี้นะโอ้โหแต่มันจะสว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกสว่างไหม เรียบร้อยเราได้เหล็กมาสิบชิ้นไอ้แต่ว่าไปรูปร่างเหล็กมันดูแปลกๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอขอเปลี่ยนอันนี้เป็นแบบเป็นหินด้วยแล้วกันเนาะส่วนอันนี้ก็เก็บเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้มีมิกเซอร์นี่หว่าโอ้ เฮ้ย โอ้ ไอ้ชิบหาย โอ้โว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 ้ พี่ พี่ พี่บอสอะไรพี่โอ้โหคุณพลาดเลยชิบหายแล้ว Help me โอ้ยแม่งมอสอะไรวะเมื่อกี้นี้โอ้ เออไม่เอาแล้ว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 โอ้ my god ผมลงทำอะไรลงไปวันนี้ชิบหายแล้วผมลงมอดมั่วแล้วมันผมไม่รู้อะไรมันคืออะไรเมื่อกี้เนี่ยเอาละเอาละเอาละตั้งสติไว้ตั้งสติไว้เรายังเหลือเวลาอีกไม่มากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องไปอยู่ในที่สูงเนาะ ในที่สุดตรงนี้ก็เหมือนมีบ้านที่เราเคยเจอเมื่อหลาย อี พี ก่อนเนาะ เออ if you need a friend to talk to you need instructions on what you want you can always talk to me แล้วเป็นเป็นใครอ่ะเอ้ยมันบอกว่าถ้าแบบไม่มีเพื่อนคุยด้วยสามารถคุยกับมันได้นะแต่ผมถามไปแต่มันไม่ตอบ โอ้ เอ้ยมีชุดด้วยเอามานี่เลย เอ้ย นี่มันเช้ากลางวันแสกๆกลางวันแสกๆแล้วเว้ยผมว่าผมเจอของจริงว่ะน้องๆที่นี่น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหมมีเงื่อนงำอะไรไหม อ๋อ โอ้พระเจ้าช่วย ฮัลโหล ฮัลโหล เออ เออไฟฉายหน่อย <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ เอาติดไว้หน่อย เอาเหล็กก่อน เอาเหล็กก่อน อ๋อ ตอนแรกแบบมันมาแบบสนุกเฮฮาแบบมั่นใจมาก แต่แบบพอผมเจอแบบนั้นไปแบบความมั่นใจผมหายไปหมดเลยอ๋อมันกำลังจะกลางคืน อ๋อ help me อึ๊บแล้วก็โอ้ดินปืนเต็มเลยแล้วก็ golden apple แต่ทำไมยูอะไรมันดูเก่าๆยังไงไม่รู้อ่ะหรือว่าเราจะไปอยู่ที่หมู่บ้านดีอะ แต่หมู่บ้านนี่มันไม่สูงเท่าอยู่บนนี้เนี่ยแต่แบบโอ้ผมโดนหลอกตั้งแต่แรกเลย เออเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะอยู่นี่เราก็ได้ไหนก็เราเผาเหล็กก่อนแล้วกันตอนแรกว่าจะมาแบบชิวๆซะอีกแต่แบบ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแบบไม่ชิวเลยอ่ะที่มันโผล่มาน่ะ โอ้โห น่ากลัวจะจัดเลย เอากางเกงมาใส่ตอนนี้เราได้กางเกงเรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้ของเราครบทั้งหมดนะครับนะก็หมายความว่าได้เวลาที่พี่เราจะต้องแบบลงไปจากบ้านแห่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงที่ไปหมู่บ้านแล้วก็ไปฆ่าโกเลม เพื่อที่จะไปเอาเหล็กเพิ่มเติมนะซอมบี้อะไรก็อยู่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราลงไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็เจ็บโอ้เจ็บไปเลย น่าจะน่า เออทำไมผมติดความมืดทำไมผมติดความมืด ไปเลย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 ไม่รู้ไม่รู้ทำไมผมติดความมืดนะผมไปแล้วไม่อยู่แล้วว่าไง skeleton skeleton เอ็งอยู่ในโหมด easy หรือไงวะฮะหรือว่าเราอยู่กับ golem ไปก่อนว่าหวังว่า golem น่าจะช่วยกับเราช่วยช่วยเราได้ใช่ไหมพี่ golem พี่แต่พี่ golem พี่ช่วยผมได้ก็จริงแต่อย่างน้อยพี่ก็ โอเค ขอโทษนะพี่ โอ้ขอโทษจริงๆแต่ อารันจำเป็นต้องใช้เหล็กนะผมอยากออกจากไบโอมหิมะนี่คือเป้าหมายอีกอันหนึ่งของผมละ มันมักเป็นอะไรไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมแบบผมเล่นทีไรผมมักจะเจอแบบพวกไบโอมที่แบบมันเป็นหิมะตลอดเลยนะซึ่ง มันเป็นไบโอมที่ผมค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ชอบที่สุดละเพราะว่าแบบมันหนาวแล้วก็มันมันไม่แต่หิมะน่ะ ดูดิมันมีเหล็กอยู่ตรงนั้นน่ะแต่แบบมันต้องแลกการมาด้วยที่แบบผมต้องเดินเข้าไปนะ ซึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกมีแต่ซอมบี้โอเค อ่ะ อ่ะ เฮ้ยโอ้ซอมบี้เยอะเกินผมไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะออกจากหิมะได้นะครับว่าแต่นั้นมันคืออะไรเอสกิโมหรือเปล่าเหมือนทำไมรอบนี้มันไม่มีอะไรเลยเอ๊ะโชคร้ายจังเหมือนว่าจะไม่มีนะในเมื่อมันไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อเออ แต่ทำไมมันมีเอ่อ redstone อยู่ตรงเนี้ย เออเหมือนมีคนพยายามที่จะวางอะไรสักอย่างให้เราด้วยนะครับเขาอาจจะอยากจะสื่อสารกับเราก็ได้นะอันนี้เป็นไปได้อย่างหนึ่งแล้วเขาอาจจะแบบเอ้ยเองเอา redstone ไปซะเพราะว่าผมจำได้ว่าผมลง mod ที่แบบผมต้องใช้แบบอ่าไม้กางเขนในการไล่ผีนะนะก็ มันเขาอาจจะหวังดี แต่พวก mod ผีส่วนเออ ก็ไอหมูตัวนี้แปลกๆไหมไม่แปลกใช่ไหมเราโอ้โอ้ เฮ้ย อะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร ใครใครใครมึงเป็นใคร เฮ้ยเฮ้ยเป็นใคร เป็นใคร เออผมเห็นตัวเองแล้วก็ผมเห็นใครไม่รู้อะไปต่อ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 ไปไปไปโอ้แม่งกรีดอีกแล้วไปเราต้องรีบวิ่งไปแล้วผมว่าผมโดนเล่นงานอยู่ผมต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน โอ้นี่ไงเสียงใครมันเป็นใครเนี่ยโอ้มันเป็นใคร โอ้ หายไปแล้ว ผมโดนล่าผมโดนล่านี่ไงผมโดนล่าผมโดนล่าวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยผมโดนล่าผมโดนล่าโอ้ผมเจอหมู่บ้านผมเจอหมู่บ้านผมโดนล่าเอ้ยตรงนั้นมีเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างด้วยหอคอย โอ้ เอามานี่เลยขออาหารเอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรเลย ผมเล่นคนเดียว กดนอนจองที่นอนเลยมีใครไม่รู้ Allen ที เอช เก้าเก้าแต่แบบมันมีชื่ออะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้มันเข้าเกมมาด้วยอ่ะมันไม่ใช่ผมนะแล้วทำไมมันมี torch แดงอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ มันบอกว่าผมออกเกมไปแล้วมันคืออะไรวะ โอ้โอ้พระเจ้าช่วยผมไม่ควรมาตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ โอเคไปไปไปเออ เข้ามาในนี่มีอะไรไหมไม่มี โอ้พระเจ้าช่วยผมติดความมืดอะไรไม่รู้มันคือคำสั่งอะไรมันคืออะไรอะผมติดสถานะอะไร โอ้ ชิบหายแล้วโอ้เข้าเข้าไปหลบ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  เอาอาหารเอาอาหาร โอเคจริงมีเสียงหัวใจเต้นด้วยอืม อร่อยมาก เอ่อ your end is near good luck เมื่อกี้ผมกำลังพักกินขนมปังอยู่เลย ขนมปังยังเต็มปากผมอยู่เลยเนี่ย แล้วมันอะไรมาเนี่ย your end is near เนี่ยมันบอกว่ามันกำลังโหลด void เข้ามานะครับ entity void void แปลว่าวันนี้ผมน่าจะเจอสิ่งของที่มัน น่ากลัวกว่าเดิมนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมผมเพิ่งมาเจอเพลทอะไรตอนนี้เนี่ยแต่ผมลืมบอกไปว่าผมลง mod ปืนนะครับแต่ผมคิดว่า mod ปืนน่าจะไม่ช่วยอะไรผมเท่าไหร่หรอก อ๋อ แต่ว่าผมมีเออเฮ้ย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  ใครตีชาวบ้านอ่ะ ฮะชาวบ้านโดนตี ชาวบ้านโดนตีโดยใครอะใครตีชาวบ้านอะที่นี่มันต้องคำสาปชัดๆชัดๆเลย ผมว่า เราเก็บอาหาร แล้วก็ไปสำรวจหอคอยตรงนั้นดีกว่านะ เพื่อจะมีอะไรเออ เออโอ้โอ้โอ้ย เอาไปไกลเลยไหนพวกนี้เนี่ย ชอบทำให้ตกใจอยู่ได้ โถ่เอ้ย เอ้ย อันนี้มัน The Bath นี่ไปเลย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 ชิบหายละไปเลยไปเลย โอ้ ไปเลยครับอ๋อมา มาวันแรก ก็เอาสนักหน่วงเลยนะเนี่ย ขึ้นไปอยู่ด้านบนก่อน โอ้โห แล้วข้างในแบบโอ้โหต้องบอกว่าทำเลตรงนี้ดีมาก นะ ที่นี่ดีมากที่นี่ดีมากเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเราขึ้นมาก่อนเอ้ย มีป้ายเขียนไว้ด้วยนะครับนะ เช็ค wind เช็ค weather เฮ้ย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  อ๋อ ตรวจตรวจสอบสภาพลมตรวจสอบสภาพอากาศไม่มีฝนไม่มีอะไรแต่ที่นี่เป็นเหมือนบ้านนะครับนะแต่ผมคิดว่า เราน่าจะเปลี่ยนที่นี่มาเป็นอ่าหอคอยที่จะไม่ให้ผีขึ้นมาได้นะครับนะ ดูจากลักษณะบ้านนั่นแหละเพียงแค่เราแบบอาจจะต้องแบบ ตกแต่งนิดหน่อยเนาะแต่ว่าแบบดูสิมันมีเลือดมันมีคราบอะไรอยู่เราอาจจะต้องรีโนเวทที่นี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแบบทำการใส่ไฟให้เรียบร้อยเลยดีกว่านะแต่ใส่ตรงไหนวะเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนอ่าฮะ โอ้ พี่พี่จะเฮี้ยนเกินไปแล้วปิดประตู เดี๋ยวเราเอาดาบก่อนแล้วกันมีโต๊ะคราฟไหมเหมือนที่นี่จะไม่มีโต๊ะคราฟนะ ไม่เป็นไรถ้าที่นี่ไม่มีโต๊ะคราฟไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาวางไว้เองนะโต๊ะคราฟเนี่ย อ่าฮะแล้วก็มีเตียงให้เราเซตให้นอนด้วยสวยเรียบร้อย เสียงน่ากลัวดีฮะแต่ก็ช่างมันไปทีนี้เราก็เอาของที่แบบน่าจะทำให้เราเนี่ยเดินช้าลงออกไปให้หมดก่อนนะ อ่ากำจัดพวก หญ้าอะไรพวกนี้ออกไปให้หมด ทีนี้ที่อยู่ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยเนาะโอ้โหว่าแต่ข้างล่างนี่แบบ ถ้าตกลงไปนี่คือซวยแน่นอนเลยแต่เข้าไปนี่ซวยกว่านะเอาเอาพวกคราบเลือดออกไปด้วยการที่มันมีคราบเลือดเนี่ยมันมันเป็นลางที่ไม่ค่อยดีนะครับ หมายความว่าคนก่อนอยู่หน้านี้คือคือแม่งตายไปแล้ว เฮ้ย เสียงอะไร มีเสียงอะไรไม่อยู่ในป่าด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้นี่ไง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 อันนี้มันเฮ้ย ฮัลโหล ถ้าไม่พอใจกันก็ไม่ต้องมาหลอกกันก็ได้ โอ้ยว่าแต่มันทำไมมันมี furnace อยู่ตรงนั้นนะ ฮะ ว่าแต่ทำไมมี furnace อยู่ตรงนั้น อืม ถ้าหากว่าให้ผมเดาเนี่ย มันต้องการให้ผมไปตรงนั้นเว้ย อ่า แล้วประเด็นคือมันกำลังจะมืดโอ้ย เออว่าไงลูกพี่ โอเคว่าไงลูกพี่อ๋ออ๋อ โอเคเอ้ยเอ้ยเป็นใครวะเอ้ยเป็นใครก็ไม่รู้ อ๋ออ๋อตีออกไปตีออกไป เออ เดี๋ยวเราโอเคครับโอเคครับโอเค เดี๋ยวผมจะติดไฟข้างล่างก่อนนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้เรา ยังไม่ออกไปไหนดีกว่าเนาะเนาะเพื่อความปลอดภัย เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เนี่ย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  ฮะ ออกไปก่อนเคลียร์บ้าน โอ้ตอนกลางคืนรู้สึกว่ามันอันตรายเหลือเกิน เนี่ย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 มาเรื่อยๆเลยมาถี่ขนาดนี้เอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าหมู่บ้านนี้ มันมี บ้านที่แบบเป็นบ้านร้างอยู่ตรงกลางหมู่บ้านเลยอะแล้วบ้านรอบๆนี่คือหมู่บ้านแบบ ธรรมดา และไอ้บ้านร้างที่อยู่ตรงกลางนั่นมันคืออะไรเอ้ยว่าแต่ ไอ้จุดๆที่มันลงไปข้างล่างคืออะไรอะฮะ เนี่ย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  เอ้ย โอเคฮัลโหล ว่าแต่ไอ้ไอ้เตาฟืนหายไปแล้วนี่ เอ้ยมีวางตรงนั้นด้วยอ๋อ อ๋อ เฮ้ย มันเอาไฟออกไปด้วยอ่ะ มึงจะหลอกก็หลอกสักทีดิ แสดงว่าไอ้ furnace ตรงนั้นมันไม่ใช่อ่า ไม่ใช่ furnace มันเป็นแบบ น่าจะเป็น entity นะเดี๋ยวเรารีบไปที่หมู่บ้านดีกว่านะไปเลยอ๋ออ๋อ ไป หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรดึงผมลงน้ำนะเว้ย <laughs> มันเคยมีนะครับนะ ที่ผมเล่นมันเคยมีนะ mod ที่มันสามารถดึงเราได้อะหวัดดีชาวบ้าน ผมว่านะ mod นี้เราจะได้เล่นหลาย อี พี อย่างแน่นอนเลย สนุกแน่ว่าไง golem เฮ้ย golem เองใส่รองเท้าเลยเหรอ โอ้ที่มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ โอ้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 หวัดดีหวัดดี เออเข้าใจอยู่ว่าเองเป็นกลิชอะ เข้าใจอยู่ใจเย็นๆสิ พี่ ใจเย็นๆโธ่คุยอะไรมีอะไรก็คุยกันได้ไหมเออ ไอ้นี่มันอ๋อผมรู้สถานที่นี้แล้วผมรู้มันคืออะไรผมรู้แล้ว นะแค่เข้ามาผมก็รู้เลยมีโน้ตแปะไว้ด้วยเนี่ยไอ้โน้ตนี้เนี่ย ไม่ต้องโชว์หรอกมันโชว์โอ้กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เออ โอ้ Twinkle Twinkle Little Star ผมจะอยู่หอคอยนี้อย่างเป็นมิตร นะ อ่าฮะ เดี๋ยวเคลียร์หญ้าด้วย จะได้มองชัดๆอ่าฮะ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห อี พี นี้ยังไม่ได้เข้าถ้ำมันเฮี้ยนขนาดนี้แล้วถ้า อี พี เข้าถ้ำมันจะเฮี้ยนขนาดไหนอะอืม แต่ยังเครื่องกับไอ้นี่อยู่เลยที่มันทำทางเดินลงไปข้างล่างเนี่ย ไอ้ทางเดินลงไปข้างล่างนี่มันจะบอกว่าโอ้ ผมมาตรงนี้มันโดนตลอดเลยจะต้องให้ผมเข้าถ้ำไปแต่เซตเหล็กของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราพร้อมแล้วแล้วก็บ้านอันนี้ก็ถือว่า เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นไหมมีโน้ตด้วยฮึบ มันทิ้งโน้ตให้ผม หวัดดี ออกไปเฮ้ยยังไม่อ่านป้ายเลย ไอ้บ้าจู่ๆมันมีตัวผมอีกร่างหนึ่งอะแต่มันไม่ใช่ร่างจริงหรอกมันจะเป็นร่างปลอมนะทิ้งป้ายให้ผมมันบอกว่าอะไรไม่ใช่ป้ายนี้กระดาษอันนี้นี่ x สี่ หนึ่ง สอง หก บวกหกสิบเจ็ดคืออะไร x สี่ หนึ่ง สอง หกเดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยแล้วกันว่า x หนึ่ง สี่ สอง หกมันหมายความว่าไงนะ เอ้ยแต่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะอ่า เดี๋ยวแบบ เก้า แปด หก เก้า สาม สาม หก จำไว้เดี๋ยวเราหลงทางนะครับไม่ใช่อะไรนะหนึ่งสี่สองหกเอ้ยใครมันออกเกมไปอ่ะ มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มี มีคนกระซิบใส่ผม มันบอกว่ามันเกลียดผมเมื่อกี้นะ นะ หายใจใกล้กูด้วย เกลียดกูแล้วต้องการอะไรจากกูล่ะ แล้วทำไมมันให้ผมไปไกลจังเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันทิ้งแบบ coordinate ให้ผมไปไหนนะครับนะทิ้งจุดหมายให้ผมไปทำอะไรแต่เราต้องโดดลงข้ามตรงนี้ไปก่อนครับ ตึมโอ้โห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 เฮ้ยเราถึงสามร้อยแล้วอีกแค่ร้อยหกสิบบล็อก เราจะได้คำตอบ อีกร้อยหกสิบบล็อกนะคุณผู้ชม อีกร้อยหกสิบบล็อกไปต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเหมือนให้เราไปทางทิศเหนือหรือเปล่า อ๋อ เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ย หนึ่งสี่สองหกแต่ผมมาเจอ อ๋อ แล้วใครโดนเผาอยู่อะ ใครโดนเผาอยู่อะ ฮะ โอ้ยเอ็งมาแพร่โรคอะไรวะเนี่ย ไม่มีน้ำแล้วว่าแต่ใครโดนเผาอยู่อะ ฮะ เออเออ ช่วยเอ็งยังไงวะเนี่ย โอ้ย แต่แปลกแค่ทำไมมันยังมีลมหายใจอยู่ดิแล้วมันมีเลือดตรงคอด้วย ผมว่าคนนี้เขาน่าจะ ไม่รอดแล้วนะโอ้ ผมตีออกไม่ได้ด้วยฮะ แม่งแปลกๆละ ไอ้นี่แม่งแปลกๆนะครับนะ ไอ้นี่แม่งแปลกๆไปอีกต่อร้อยร้อยร้อยบล็อก ลงไปตรงนี้เลย โอ้โอ้เกือบ เกือบแล้วนะ พลาดนิดเดียวคือผมตายได้เลยเมื่อกี้โอ้ เองก็จะมาเรื่อยๆเลยเนาะไอ้คนที่มันไล่ตามคุณอะ เออเข้าใจอยู่โอ้โหโอ้โหเองต้องการอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย guess stay in the corner L N T H ทำไมอะ มันบอกให้ผมแบบไปหามุมอยู่นะ ทำไม หนึ่งสี่สองหกผมใกล้จะถึงแล้วหนึ่งสี่สองหกหนึ่งสี่สองหกก็คือ ตรงไหนอย่าบอกว่ามันคือตรงเมื่อกี้ ตรงนี้นี่ว่ะ ตรงที่ข้อความมันเข้ามาพอดีนี่หรือว่ามันเป็นพื้นที่ที่ผมบอกว่าผมอยากได้พื้นที่สีเขียวก็เลยแบบเอาผมมาทิ้งไว้ที่นี่วะ เออหรือว่าผมต้องแกะก็คือไอ้ e บวกหกสิบสี่ด้วยอ่ะ e แล้วก็ข้างล่างบวกหกสิบสี่มันหมายความว่าไง ผมหาพิกัดผิดเหรอ อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ผมหาพิกัดผิดนะรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะที่ผมจะต้องหานะแล้วตรงนั้นเป็นหมู่บ้านพอดีเลยเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านเลยดีกว่านะครับ โอ้โหอันนี้บอกว่าเราเป็น อี พี ที่ผมเจอหมู่บ้านบ่อยนะเราเจอหมู่บ้านที่สามแล้วมั้งใช่ไหม หนึ่งสองสามใช่เราเป็นหมู่บ้านที่สามแต่แบบมันเป็นหมู่บ้านมันแปลกๆอะ โอ้ โอ้ เอากูอยู่หมู่บ้านดีไอ้พวกชาวบ้านมึงบอกมาสิว่าที่นี่คือหมู่บ้านต้องสาปใช่ไหมเฮ้ยมึงพูดกับกูมาเดี๋ยวนี้ ที่นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ฮะ แม่งเอ้ยมันคืออะไรกันแน่ อันนี้มันที่เก็บขี้ เอ่อ The Bath มาได้ยังไงอะ ฮะ โอเค โว้โว้โว้
I never existed to you.
ทำไมเสียงมันมาหมดเลยผีทุกตัวมันมาหมดเลย ฮะ ผมไม่เจออะไรเลยนะ มาแต่เสียงแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนเดี๋ยวผมว่าผมไปฆ่าวัวเอาอาหารสักหน่อยแล้วแต่ผมว่า อี พี นี้ก็ ใช้ได้อยู่นะไม่ได้ใช้ไม่ได้นะ โอ้ มาสักขนาดนี้มีตัวอะไรไม่รู้แบบชอบเดินตามหลังเรามาด้วยโดยที่เราไม่เห็นอะไรเลยแต่แน่นอนครับขอเอาวัวก่อน เอ็งมานี่เลยไอ้วัวเออเอ็งด้วยอีกตัวหนึ่งมานี่เอ็งด้วยไม่ต้องห่วงมานี่เลยเอ็งด้วย มานี่โอ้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 รู้สึกปวดคอผมว่าทำเลที่นี่กำลังได้ผลดีเลยนะนะ กำลังได้ผลดีที่จะเหมาะสำหรับการที่เราจะมาอยู่นะ อืม แม่งแปลกๆอีกละไอ้แบบนี้มันแปลกๆเลยมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะ ปกติมันไม่มีอ่ะตอนที่ผมหันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีและทำไมหญ้าตรงนี้มันหายไปไหนหมดด้วยเรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นรอบตัวผมตลอดเลยอ่ะโอ้โหโหอาจจะแบบมีจุดเล็กบางจุดอะที่แบบมองไม่เห็นแล้วแบบมันเกิดขึ้นไวมากจนแบบไม่ทันสังเกตนะแต่ไอ้สิ่งของแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้น้ำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่นะ ไปดูดิ อะไร เนี่ยเนี่ยต้นไม้แล้วมีน้ำแบบนี้เนี่ยอ่า ว่าไงหวัดดี ผมว่าเราต้องรีบไปอยู่ที่สูงละ ไม่ โอ้โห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 โดนแล้วโดนแล้วเอ้ยเออ โอเคขึ้นมาอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย left the game golem มันตีใครไม่รู้ โอ้ยอย่างน้อย golem ก็อยู่ฝ่ายเรานะครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับทุกคนครับ mod นี้จะทำให้ผมเป็นบ้า ถามว่าทำไมพี่ Allen ไม่ยอมทำอะไรสักอย่างทำไมยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆไม่ใช่หรอกครับผมอยากสังเกตนะเนี่ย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 ไม้ตรงนี้ผมยังไม่ตัดเลยแล้วมันก็หายไปแล้วทำไมมันมีไอ้กองดิน ไอ้กองทรายมาอยู่ตรงนี้ จู่ๆมันก็มีกองทรายมาอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะ แต่ตึงคือใครละใครได้รับอะไรอะ โอ้ Why can't you just leave เออเซิร์ฟเวอร์บอกว่าทำไมกูออกไม่ได้อะอืมมีสิ่งปลูกสร้างโผล่มาอีกอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะโอเคครับคุณผู้ชมครับ เอ้ย what ทำไมอะ เอ้า เฮ้ยเสียงใครวางอะไรแล้วทำไมผมมองไม่เห็นร่างตัวเองอะ เออ ผมกำลังจะบอกว่าเนี่ย เออจะไปจบคลิปแต่ผมได้ยินเสียงคนวางอะไรไม่รู้ลงไปดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยชื่ออะไรเออ โอ้หวัดดี